สวัสดีครับผมสุริยุทธิศิลป์ครับคนเอาถ่านบ้านนามูลฮิ้นครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธี เพาะเห็ดระโงกนะครับ เพาะเห็ดระโงกนะครับ ปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเพาะใต้ต้นต้นยางนานะครับ แต่ผมนี่ไม่มีต้นยางนานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นจิกต้นไผ่นะครับผมก็เลยว่า จะลองมาเพาะ ใต้ต้นไผ่ดูนะครับ อุปกรณ์ของผมเนี่ยก็จะ มีน้ำเชื้อนะครับน้ำเชื้อเห็ดระโงกนะครับ การทำน้ำเชื้อก็ไม่ยากครับก็คือเอา ต้นเห็ดระโงกนะครับมา ปั่นด้วยเครื่องปั่นแล้วก็ใส่น้ำ นะครับ กรองออกมาหรือไม่กรองเลยก็ได้นะครับ ครับอันนี้ผมก็เตรียมมาแล้วเนี่ยนะครับสองขวด สองขวดเล็กนะครับ อ่าก็จะมีบัวรดน้ำนะครับแล้วก็อันนึงผมจะลองใช้ รำข้าวนะครับรำข้าวกับอาหารปลาดุกนะครับผสมกันนะฮะปกติโดยทั่วไปนี่เขาจะใช้ไอ้ ปุ๋ยคอกนะครับเป็นตัวเร่ง นะครับเป็นตัวเร่งให้เกิดเห็ดนะครับ ผมได้ขุดหลุมไว้นะครับใต้ร่มไผ่ นะครับก็ลึกประมาณสัก คืบหนึ่ง นะก็ประมาณสัก สี่ห้าหลุมเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับปกติร่มไผ่นี้จะมีเห็ดปวก เขาเรียกเห็ดปวก เห็ดปวกหน้าดำครับนะครับก็จะขึ้นทุกปีทุกปีในร่มไผ่นี้นะครับปีนี้ผมก็เลยอยากจะให้มันมีเห็ดระโงกขึ้นมาบ้างนะครับก็เลย ลองทดลองเอาเห็ดระโงกมาเพาะนะครับหรือว่ามาปลูกตรงนี้นะครับ นี่ผมขุดไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ครับก็เอา น้ำเชื้อเห็ดระโงกนะครับเทใส่ในบัวนะครับก็ใส่น้ำ อพอประมาณนะครับกะลอนนี้จะได้ประมาณแปดลิตร นะผมใส่เข้าไปหมดทั้งสองขวดเลยนะครับเพื่อให้มันเข้มข้นนะครับ ก็ คนให้มันเข้ากันกับน้ำที่เราเตรียมไว้ ครับ ส่วนไอ้รำข้าวกับอาหารปลาดุกนะครับผมได้ เอาลงไปในหลุมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ ใช้เชื้อเห็ดที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยนะครับเทลงไปเลย ครับหลังจากที่เรา เอาเชื้อเห็ด นะครับลดไปบน รำข้าวผสมกับอาหารปลาดุกแล้วเราก็ฝังกลบไว้นะครับ นะครับผมก็ทำการฝังกลบไว้เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ คอยดูว่า มันจะเกิดผลยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา อัพให้ดูอีก คลิปหน้านะครับว่ามันจะออกเป็นเห็ดระโงกหรือจะออกเป็นเห็ดปลวกเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปครั้งต่อไปครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมสุรีนะครับคนเอาถ่านบ้านนามูลฮิ้นนะครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ